แฝดมึงนี่ มึงว่าเขาอยากให้มึงไปอยู่ด้วยมากปะ
มา
แล้วถ้ากูพามึงหนี มึงว่าเขาจ่ายกูได้เท่าไหร่ มึงไปทำอะไรมาเนี่ย อะ ป๋าถึงซัดมึงเละขนาดเนี้ย
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่
เออกูเข้าใจ ก็แฟนมึงรวยไง มึงมีทางไป กูก็ไป
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
กูรอมึงขอกูอยู่เนี่ย กูช่วยมึงได้อยู่แล้ว
หมายความว่าไง
แฝดมึงนี่ มึงว่าเขาอยากให้มึงไปอยู่ด้วยมากปะ
มา
แล้วถ้ากูพามึงหนี มึงว่าเขาจ่ายกูได้เท่าไหร่
เขาจ่ายให้ได้แน่20 ล้าน
โอ้โหอีเดียว ไม่คุ้มกูเสี่ยงตายค่ะ ที่นี่มึงหนียากชิบหายมึงก็รู้ดีกว่าใครมึงช่วยจ่ายกูให้คุ้มที่กูอาจจะโดนป่าฆ่าหมกศพอยู่ในนี้ได้ปะ เสียเวลาชิบหายมึงไปคิดมาใหม่
ฉันอยากได้โทรศัพท์ ฉันจะได้โทรไปถามว่าเขาให้เธอได้เท่าไหร่
มึงถามได้แน่นะ
ทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD
สิ่งเล็กน้อยถึงไม่พิเศษก็มากมาย No matter how my life is ที่อยู่กับเธอทุกนาที คำว่าไหน มัน give it away ที่จะรักนี้ In the nick of time.